สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านเช้าวันนี้เรามีความชื่นชมยินดีร่วมกันในการที่จะมาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า และก็อธิษฐานด้วยกันจากหัวข้อของพลังแห่งการอธิษฐานของพ่อแม่ที่เขียนโดยสตอมมี่ออมาเทียนและวันนี้เราจะอยู่ในหัวข้อที่พูดถึงว่าเชิญความชื่นชมยินดีเข้ามาในชีวิตโดยเฉพาะวันนี้วันที่ 25 ธันวาคมเป็นวันที่เราทั้งหลายชื่นชมยินดีเพราะเป็นวันที่เราทั้งหลาย ได้ ฉลองวันคริสต์มาสวันที่พระเยซูคริสต์มาบังเกิดด้วยกัน และเราจะให้ความชื่นชมยินดีนี้อยู่ในชีวิตของเราได้อย่างไรเมื่อลูกหลานของเรากำลังเติบโตมากขึ้นทุกวันทุกวันพวกเขาเองก็กำลังต้องเผชิญกับความกดดันความเครียดรอบข้างและสิ่งเหล่านั้นจะนำความชื่นชมยินดีของเขาออกไปหรือเปล่ามีผลถึงทำให้เขาเองมีปัญหากับความสัมพันธ์กับคนอื่นมีผลถึงสุขภาพและแม้กระทั่งผลที่เขามีต่อพระเจ้าด้วยหรือเปล่า นั่นเป็นสิ่งที่เราเองจะมาเรียนรู้และศึกษาด้วยกัน ในพระคัมภีร์ฟิลิปปีบทที่4ข้อที่4บอกว่าจงชื่นชมยินดีในพระเจ้าทุกเวลาข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิด ในพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ได้เชิญชวนให้เราที่จะมาชื่นชมยินดีโดยเฉพาะเมื่อเราเองต้องการให้ลูกหลานของเราได้เรียนรู้ว่าเขานั้นเป็นชีวิตที่แสดงออกถึงความชื่นชมยินดีหรือไม่ เราจะไม่ให้ลูกหลานของเราต้องจมอยู่กับความรู้สึกเศร้าหดหู่ใจหรือโกรธหรืออารมณ์เสียหรือบุคลิกที่ไม่ดี ให้เราจะอธิษฐานกับพระเจ้าขอให้เขาหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้นะคะถ้าเราสังเกตดูลูกหลานของเราว่า เขาเองมีทัศนะที่แง่ลบหรือเขามีความคิดที่ไม่ดีหรือเขาไม่มีความชื่นชมยินดีเลยดูเขาว้าวุ่นใจไม่พึงพอใจโกรธซึมเศร้า โดยที่เขาไม่มีเหตุผลหรือเปล่าถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นเนี่ยเราเองต้อง สังเกตและต้องจัดการกับเรื่องนี้ก่อนที่มันจะกลายเป็นนิสัยหรือกลายเป็นความคิดในแง่ลบที่ติดตัวของเขาไป เราจำเป็นจะต้องอธิษฐานเผื่อลูกหลานของเราที่จะไม่ให้เขามีลักษณะนิสัยของความคิดในแง่ลบไปแต่เราจะทูลขอต่อพระเจ้าให้เขามีวิญญาณแห่งความชื่นชมยินดี โดยพื้นฐานคนเราแล้วนั้น เราจะต้องมีโอกาสของการชื่นชมยินดีหรือมีโอกาสที่บางครั้งโศกเศร้าเสียใจก็เกิดขึ้นได้แต่อย่าให้เขาเองจมอยู่กับความรู้สึกที่หดหู่ว้าวุ่นใจโกรธไม่พอใจขัดเคืองใจสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเอง มีความกังวลอยู่ตลอดเวลาในพระคัมภีร์ในสดุดีบทที่16ข้อที่11บอกว่า พระองค์ทรงสำแดงวิถีแห่งชีวิตแก่ข้าพระองค์ ต่อพระพักตร์พระองค์มีความชื่นบานอย่างเปี่ยมล้น ในพระหัตถ์ขวาของพระองค์มีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจ ลูกหลานของเราเขาจะต้องเรียนรู้ที่จะมีชีวิตในการที่จะมีความเพลิดเพลิน ซึ่งสำคัญมาก เด็กหรือว่าลูกหลานของเราเนี่ยเขาเองจะมีความยินดีในพระเจ้าอย่างลึกล้ำหรือลึกซึ้งได้ ต้องเป็นความยินดีที่เขาเองได้รับการ เกิดขึ้นจากการที่ไม่ใช่มาจากแค่สภาพแวดล้อม อย่างเช่นหากว่าเขาได้ของขวัญชิ้นหนึ่งในวันเกิดเขาก็ดีใจ แต่จริงๆดีใจอยู่ไม่กี่วันหลังจากนั้นก็เฉยๆแล้วนะคะ แต่ว่าความสุขความยินดีสิ่งลึกๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ในพระเจ้าได้ก็ต่อเมื่อเขาเองจดจ่ออยู่ที่พระพักตร์ของพระเจ้า เข้ามาหาพระเจ้า จดจ่ออยู่ที่พระวจนะของพระองค์ จดจ่ออยู่ที่พระคำที่พระเจ้าสอน และเขาเองเรียนรู้ นั่นเป็นสิ่งที่เขาเองต้องเรียนรู้ว่าเขาจะมีความชื่นชมยินดีเกิดขึ้นได้ เมื่อเขาเข้ามาหาพระเจ้า ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่มีความรู้สึกแง่ลบเกิดขึ้นเลยนะก็เป็นไปได้ที่เขาจะมีความรู้สึกเหล่านั้น แต่เราหมายความว่า เราจะไม่ให้แง่ลบเหล่านั้นกลายมาเป็นวิถีชีวิตของเขา แล้วก็ ต้องพึ่งพระเจ้า ในพระคัมภีร์สดุดีบทที่105ข้อ43บอกว่า พระองค์ทรงนำประชากรของพระองค์ออกมาด้วยความชื่นบาน พระองค์จะนำลูกหลานของเราด้วยเช่นกัน เมื่อเราได้ทูลขอต่อพระองค์ วิงวอนต่อพระองค์ เวลานี้ให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทูลขอพระองค์ที่จะประทานความชื่นชมยินดี ให้แก่ชื่อของลูก ขอวิญญาณแห่งความยินดีก่อเกิดขึ้นในหัวใจของเขาในวันนี้ และขอให้เขาเปี่ยมล้นด้วยความยินดีที่พบได้จากการสถิตอยู่ของพระองค์เท่านั้น ขอพระองค์ทรงโปรดช่วยให้เขาเข้าใจว่าความสุขและความชื่นชมยินดีที่แท้จริงพบได้ในพระองค์เท่านั้น เมื่อใดก็ตามที่เขามีความรู้สึกในแง่ลบ ขอทรงล้อมเขาไว้ด้วยความรักของพระองค์ โปรดสอนเขาให้พูดว่านี่เป็นวันซึ่งพระเจ้าได้ทรงสร้างให้เราเปรมปรีและยินดีในวันนั้น ขอทรงปลดปล่อยเขาจากความสิ้นหวัง ความซึมเศร้า ความว้าเหว่ ความท้อใจ การโกรธหรือว่าการถูกปฏิเสธ ขอให้ท่าทีในแง่ลบเหล่านี้อยู่ห่างไกลจากเขา แล้วก็ขอให้เขาเองมีส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาที่มีจิตใจที่ยึดมั่นว่าจิตวิญญาณของข้าพระองค์จะเปรมปรีในพระองค์และจะลินโลดอยู่ในการช่วยกู้ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอทูลต่อพระองค์ขอทรงเมตตาที่จะให้ลูกเองรู้ว่าความรู้สึกในแง่ลบอันใดก็ตามที่มีอยู่ในลูกหลานของเรานั้นเป็นสิ่งที่โกหกหลอกลวงและขัดแย้งกับสัจธรรมแห่งพระวจนะของพระองค์ ขอพระเจ้าได้ทรงปลูกพระวจนะของพระองค์อย่างมั่นคงในหัวใจของลูกหลานของเราเพื่อเขาจะอาศัยอยู่ในความรักของพระองค์และมีดึงกำลังออกมาจากความเปรมปรีของพระเจ้าตั้งแต่บัดนี้และตลอดไปลูกจึงทูลขอต่อพระองค์เจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน